มากมาย แล้ววันนี้เราจะต่อกันยังไงสำหรับตอนนี้ค่ะ
ก็จริงๆมันก็เป็นซีรีส์ต่อจาก Elliott Wave อะครับ Magnus Wave นะครับแต่ที่พอดีเนี่ยพี่ม่อน
ค่ะ
สัปดาห์ช่วงสัปดาห์เสาร์อาทิตย์พี่ม่อนโพสต์ กระทู้ของ Facebook ของพี่ตู่วรวรรณ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของเซอร์ไอแซคนิวตัน
ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้นะครับผมจะเก็บมาไปสอนตอนแบบเรียน Elliott Wave จบเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ emotional emotion
อ่า
มันเป็นเรื่องของ behavior finance ซึ่งจะเอามาประกอบกับ Elliott Wave นะครับมันก็จะเห็นภาพมาจะเห็นนะ psychology นะครับ
อืมอืม
นี้พอบทความออกมา
ได้ปะ
ได้ครับ
ปุ๊บ
พี่ม่อนมือติดประตู
ผม บายพาสให้เลยเอามาคุยกันก่อนเลย
เออเออเล่าให้ฟัง
นะเพราะว่ากำลัง in trend ไง
ค่ะ
พี่ตู่วรวรรณบอกว่า เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเขา
อัจฉริยะ
เซอร์ไอแซคนิวตันต้องบอกก่อนนะเป็นตัวแทนของอัจฉริยะ
อ๋อเขาเก่งด้านไหน
เก่งมากเขาเก่งทุกด้านครับเขาเก่งไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์กลศาสตร์นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนคิดค้นกฎแรงโน้มถ่วงกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับวิศวะทุกคนครับ วิศวะทุกคนหรือคนที่เรียนสายวิทย์คณิต
ต้องกล้า
ต้องกราบเขาเป็นอาจารย์นะครับ ซิกมา F เท่ากับ ma อันนี้ผมเรียนมาตลอดชีวิตนะกฎการเคลื่อนที่3ข้อของนิวตันนะครับโอ้โหแบบ
ค่ะ
เทพมากกฎแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงไง
อืมอืม
ที่
คิดได้ไงเนาะ
ลูกแอปเปิลตกใส่หัวเขาไงเขาเห็นลูกแอปเปิลตกลงมาว่าเฮ้ย
ค่ะ
วัตถุมันต้องมันมีมวลมันต้องมีแรง G มันต้องมีแรงโน้มถ่วง ทำไม โลกกับดวงจันทร์ทำไม จักรวาลโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์โอ้โหเขาตอบได้หมดเลยนะ
ลองทน ค่ะ
หรือไม่แคลคูลัสเขาก็เป็นคนที่
มาเลย รอ
มีส่วนร่วมในการคิดค้นแคลคูลัสคณิตศาสตร์ขั้นสูง
มากี่โมงนี่ถึงไลฟ์อยู่แล้วเรียบร้อยทุกอย่างพร้อม
โอ้โหเก่งอ่ะ
อัจฉริยะอย่าเรียกว่าเก่งเลยเรียกว่าอัจฉริยะครับ
ได้ไม่รู้จะรอ
จีเนียสเลยนะ
ทุกวันได้ป่ะวันนี้ไม่ไปไหน
จีเนียสนะครับ
แล้วเล่าจะเล่ายังไงเรื่องเซอร์
ถู
ก็เขาเก่งในทุกด้านครับที่เขา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
คิดค้นที่เขาเรียนมานะครับ
ค่ะ
คณิตศาสตร์ฟิสิกส์
ค่ะ
ก็ต้องรอใช่ไหม
ปรัชญานะครับ
แต่
เออ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นตาบาปเขานะครับ
ว่าเดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเผื่อเขาจะได้หา ให้ไก่มาคุยก่อนดีแล้วก็ไก่เป็นวิศวะใช่ไหมคะ
ก็คือเรื่องการลงทุน
หุ้น
ที่พี่ตู่เขียนนะครับบอกว่า
อืม
บริษัทเซาซีนะครับ
หนูก็ไม่รู้แล้วกันว่า
บริษัทเซาซีเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนเซาซีเนี่ย
วิธีการเขาต้องทำยังไงนะอาจจะต้องกลับไปบอกเขา
เมื่อ 300 ปีก่อนนะครับเซาซีเนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับแล้วก็ได้รับสัมปทานไปขายสินค้าที่อเมริกาใต้
เออเนาะ โอเคเออที่บอก เออแล้วไอ้นั่นอะได้หรือยังไอ้ตัวเฟซอะเฟซของพี่ได้ยัง
ได้รับสัมปทานจาก รัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลอังกฤษตอนนั้นคือ300กว่าปีที่แล้วคือราชวงศ์อังกฤษ
เออ นั่นแหละ มาเลยเอาเข้ามาเลยพี่ม่อนหนูก็เลยวันนี้ให้หนูหมดเลยวันนี้ทุกคนจะรออยู่หมดเลย
ให้สัมปทานบริษัทเซาซี นะครับซึ่งเซาซีเป็น monopoly คนเดียวที่
ได้ได้
ขนส่งสินค้าไปขายที่อเมริกาใต้ นะครับงั้น
เออเออเออ
พอเป็นอย่างนี้ครับ
เออนั่นแหละ
พี่ม่อนว่าหุ้นเซาซีอ่ะ
เดี๋ยวกลับเล่าให้ฟังมาก่อนเถอะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เมื่อ300 กว่าปีก่อนจะเป็นยังไง พอได้รับสัมปทานแบบนี้เป็น
ไม่ใช่เออมันก็เหมือน
จะเล่าให้ฟัง
monopoly
ใช่ใช่ใช่ผูกขาด
ว่าจริงๆแล้ววิธีการสอดสาย
ผูกขาดงั้นเซอร์ไอแซนิวตันครับ
แล้วก็วิธเจาะรูลงไปรูเล็กๆแล้วก็
พอเขาได้ข้อมูลอย่างเงี้ยวิเคราะห์ว่าบริษัทเนี้ย
ปล่อยสายลงมาทางนั้นใช่ไหม วันนั้นเขาไปงัดมันออกไงงัดแล้วมันก็เลยฉีก
ยังไงผูกขาดยังไงก็กินคนเดียวอยู่แล้วงั้นราคาหุ้น
ก็เลยไม่แน่ใจว่าน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ย
ที่ซื้อขายที่อังกฤษนะครับ
ในห้องนั้นอ่ะ
ก็น่าจะสูงขึ้น
มันมาจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ดูรูปเลยครับ
เออไก่ตรงนี้ไม่มีคนเห็น
ดูรูปเลยค่ะ
ดูรูปเลยดูรูป
ด้วยไก่ต้องมาดูตรงนั้นด้วยที่น้ำรั่วว่า
นี่นะครับรูปนี้นะครับ
มันมาจากอะไรเออเออ
นี่คือรูปเซอร์ไอแซคนิวตันตอนหนุ่มๆนะครับ
เนาะ เออ
เซอร์ไอแซคนิวตันก็มีอายุเกิด
ฉีก แล้วก็เพราะว่ามันเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าก่อนที่จะทำสายเนี่ยมันไม่เคยรั่วไงมันรั่วทีหลัง
ปีพุทธศักราชครับ 1642 นะครับเสียชีวิต 1726นะครับ
เออนะมันเป็นไปได้นะ
ซึ่ง ตอนที่เขาลงทุนเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ1720นะครับช่วงปลายๆของเขาละนะครับก็ประมาณเขาอายุประมาณ78ปีนะตอนนั้นนะครับก็คือ
แบบ
เป็นผู้มั่งคั่ง
ประสบการณ์ กูมีประสบการณ์ตามวัยวุฒิคุณวุฒิ
ใช่คือเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตละนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินนะครับแล้วก็เป็นคือคนนับหน้าถือตาเพราะว่าเขาคิดค้นกฎอะคิดค้นกฎการเคลื่อนที่กฎแรงโน้มถ่วงนะครับ
สมบัติอาวุธด้วย เต็มที่เต็มที่ ค่ะ
เป็นนักวิชาการที่แบบทุกคนยอมรับอะในยุคนั้นนะครับแต่วิธีการลงทุนเขาครับก็คือตอนหุ้นเซาซีนะครับ
ค่ะ
ได้รับสัมปทานนะเขาก็ซื้อหุ้นเซาซีตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือไอ้ขีดน้ำเงินเนี่ย นี่คือราคาถ้าเป็นพอเป็นกราฟนะ
ค่ะ
เป็นหุ้นเซาซีตั้งแต่ปี 2018 จนถึง 2021 นะครับคือหุ้นเซาซีเนี่ยขึ้นตั้งแต่ร้อยนิดๆนะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยอยู่
ศตวรรษ พันเกือบ
เกือบพันนะครับ
900กว่า
900ในช่วงที่ขึ้นนะครับก็คือประมาณเดือนกุมภาปี 1720 นะครับถึงเดือนหมดรอบตอนเดือนพฤศจิกา 1720 ปีเดียวนะครับไซเคิลสั้นมากนะครับ
วิสั้นมากนะปีเดียวเอง ระยะเวลา
ไปลงทุนครั้งแรกนะครับนิวตัน invest ลงทุนนิดหน่อยตอนมันเริ่มขึ้นนะครับแล้วพอมันขึ้นครับจากร้อยนิดๆขึ้นไปประมาณ300นิดๆนะครับได้กำไรเกือบ3เท่า
ค่ะ
นิวตัน exit
Exit happy
แล้วก็ happy ได้กำไร3เท่าไง
ค่ะค่ะ
แล้วนี้พอนิวตันนะครับใช่นิวตัน exit happy ไปนะครับ เพื่อนเขาครับ
Friend get rich
friend นิวตัน friend นะครับ
เนาะ
คือยังลงทุนต่อไงเข้าไปลงทุนหลังนิวตันด้วยไม่ได้ลงทุนพร้อมนิวตันนะแต่เพื่อนของนิวตันนะครับไปลงทุนหลังจากที่นิวตัน
ค่ะ ค่ะ
exit แล้วไง
อืม
เพราะว่าหุ้นมันร้อนแรงไง
อ่า
เพราะว่าเซาซีเนี่ยได้รับสัมปทานนะครับไปค้าขายอเมริกาใต้
มันสร้าง เป็นที่รู้จักแล้ว
นะครับปรากฏว่า เพื่อนของนิวตันนะครับแม้จะซื้อที่ราคาสูงนะ
รวย ค่ะ
ครับที่ราคา400-500นะครับแต่
ขายได้
ราคาหุ้นมันก็ขึ้นไป 600-700คือพี่ม่อนลองนึกถึงเซอร์ไอแซคนิวตันอ่ะตอนเห็นตอนตัวเองซื้อที่100แล้วไปขาย
อืม เท่าตัวเหมือนกัน ค่ะ
300ในขณะที่เพื่อนของนิวตันซื้อที่300แล้วไปขาย 500-600 700อะไรอย่างเงี้ย
ซื้อที่ 300 ไปขาย 500 ใช้ระยะเวลาสั้นกว่า
สั้นมากครับ
ปี 1720
ไม่ใช่ในช่วงเวลาปีนั้นนะครับ
เพื่อนเขาเข้ามา
เพื่อนเขาเข้าหลังนิวตัน
ผูกขาด
ลองนึกถึงนิวตันที่ซื้อด้วยเหตุด้วยผล
นาน ตั้งแต่18 19 20 3 ปีละอ่ะ
ซื้อครับซื้อด้วยเหตุด้วยผลนะซื้อตอนราคาต่ำๆแล้วพอมันราคาสูงก็ขายด้วยเหตุด้วยผลว่าราคามันเกินมูลค่า
ค่ะ
เพราะนิวตันเป็นตัวแทนของผู้มีเหตุมีผลไงคนฉลาดไง
ค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์
เป็นตัวแทนของคนฉลาดนะครับซื้อด้วยเหตุด้วยผลนะครับซื้อ100ไปขาย300แต่เพื่อนเขา
ค่ะ
ซื้อ 300 ไปขาย600
คือการเก็งกำไร
700 ลองนึกความรู้สึกของนิวตันเนี่ยว่าเฮ้ย
อืม ไม่ใช่ฉันจะได้ไหม
อะไร อะไรเนี่ย ตอนมันขึ้นไป
ฉันได้ค่ะ
600 700อ่ะนะครับที่สุดท้ายครับพอมันขึ้นไป700นะครับหลังเพื่อนนิวตันรวยเนี่ยนะครับ
เออ
นิวตันครับ
เครื่อง
re-enter นะครับก็คือเข้าไปใหม่กลับเข้าไปใหม่นะครับพร้อมกับการลงทุนที่มากกว่าเดิม
เอาคืนเอาคืน อ๋อ
with a lot เลย
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นนิวตันเข้าไปนะครับอย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้าไปประมาณ20,000 ปอนด์ซึ่ง20,000 ปอนด์นะถ้าคิดเมื่อก่อน20,000 ปอนด์นี่เยอะมากเลยนะ
100 ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้300 ปีที่แล้วนี่มัน
ค่ะค่ะ
20,000 ปอนด์อ่ะคือลงทุนครั้งแรกนะครับนิดหน่อยได้กำไรมา3
ศตวรรษที่ 11อ่ะใช่ หรือศตวรรษที่20
เท่า
ค่ะ
แต่เพื่อนนิวตันโอ้โหรวยกว่าได้กำไรเยอะกว่านิวตันอิจฉานะเห็นเพื่อนรวยนิวตันก็เลยกลับเข้ามาที่เสาสีใหม่
เอาคืน ด้วยเงินเยอะขึ้น
นะครับ ด้วยเงินที่เยอะขึ้นนะครับ20,000 ปอนด์นะเวลานั้นก็ลองไปหาค่าดูครับ20,000 ปอนด์นั้นมันจะเทียบค่าเป็นเท่าไหร่นะครับผลปรากฏว่าตามกราฟนี่เลยครับ
ค่ะ อืม
เซาซีขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับนิวตันเข้าไปตอนกลับเข้าไปตอนประมาณ700เซาซีขึ้นไปประมาณ900นะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่ถึงเดือน2 เดือนนะครับเซาซีตกลงอย่างแรง ตกลงอย่างแรงตกลงด้วยกฎแรงโน้มถ่วง <laughs> ของนิวตัน
ขึ้นสูงสุดต้องตกแรง
ใช่นะครับก็ตกลงมานะครับภายในไม่กี่เดือนนะครับ
2 เดือนค่ะเดือนสองเดือนสองเดือนเจ็ดไปเดือน 11
ละ เดือน 7 เดือน 7 ไปเดือน11นะครับคือตกลงมาแถว100ครับ100 200อ่ะแล้วนิวตันก็
ค่ะ เออ
exit stop loss
ที่
ที่ประมาณตั้งแต่ 300 300 200 100เลยครับ
200 แกขาดทุน นิวตันขาดทุนจะไป800อ่ะเข้า800
ใช่ เนี่ยครับใช่นิวตันเข้า700 800 นะครับแล้วก็ไป
เออแล้วก็ขาดทุน
exit 300 200 100 แถวเนี้ยครับเนี่ยนิวตัน
ค่ะค่ะ เออ
exit
ขาดทุน
exit แล้วก็เจ๊งอ่ะ
เท่าตัว
exit แบบเจ๊งอะครับ
ค่ะ เออ นี่เป็นกรณีแบบ
นี่คือเรื่องจริงนะครับนี่คือเรื่องจริงเลยนะนี่คือเรื่องแบบ
ยังไงคะ อืม อัจฉริยะ
มันเป็นโจ๊กของวงการการเงินนะครับ
ค่ะค่ะ
ว่านิวตันคนผู้ที่เป็นตัวแทนของอัจฉริยะนะครับมีเหตุมีผลเก่งทุกอย่าง
ค่ะ อืม
นะครับแต่พอเข้ามาในโลกของการลงทุน
การครอบงำด้วยความโลภ
ใช่ครับ ทีนี้ประเด็นครับก็คือทำไม นิวตันถึงเจ๊ง
อ่าทำไม
ครับ
อธิบายไหม
ก็จริงๆง่ายๆครับเพราะว่า
ค่ะ
นิวตันก็คือมนุษย์ครับปุถุชนที่มีความโลภ
อืม ความ โลภโกรธ โกรธเพื่อนที่รวยกว่า
ใช่ มีเห็นเพื่อนแบบเอ้ยตัวเองเข้าไปทั้งที่ตัวเองได้เยอะแล้วนะเข้ากรอบ
ก้าวก่อน รู้ก่อน
ใช้เหตุใช้ผล เข้าไปแล้วก็ได้กำไรออกมาแต่ว่ามันนิดเดียวไงแต่ว่าเพื่อนที่เขาเข้าไปแบบซื้อแบบไปซื้อสูงไปไล่ราคาแต่ว่าฉันได้กำไรมากกว่าเพื่อนๆรวยกันหมดเลยนะครับแล้วราคาหุ้นมันก็ขึ้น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 ไปอีกทั้งที่ตัวเองขายหมูไปแล้วไง
ค่ะ
จริงๆเนี่ย นิวตันไม่ควรจะกลับเข้าไปไง ถูกไหมฮะง่ายๆเองแต่ทำไมประเด็นทำไมเขาถึงกลับเข้าไป
ทำไม
ก็โลภ ความโลภ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของมนุษย์
อืม
คือความโลภเลยก็เห็นราคาหุ้นสูงๆกระโดดกลับเข้าไปที่ราคาดอย
อืม
นะครับก็
ก็เรื่องธรรมชาติ
ใช่
ของนักลงทุนของพวกเราเอง
ก็เรียบร้อยนะครับก็
บทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าไง
สอนให้รู้ว่าจริงๆแล้วครับ เราแค่ต้องชนะตัวเองให้ได้อะ
อืม
คืออย่าแบบ ต้องชนะความโลภตัวเองให้ได้เลยคือไม่ว่าเราจะฉลาดแค่ไหนมีเหตุมีผลแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ความยาก
แต่พอเข้ามาในเพราะว่าตัวที่นำพาเราเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับมันก็คือความโลภ ความโลภที่อยากได้เงินอยากมีกำไรนะครับดังนั้นมันจะเป็นตัวนำจากราคาหุ้นไง
ค่ะ อืม
งั้นราคาหุ้นนะครับที่ มันขึ้นแรงๆนะครับ มันก็ขึ้นด้วยข่าวดีมันก็จะมีตัวบิวกระตุ้นอารมณ์ให้เราแบบเฮ้ย อยากจะกระโดดเข้าไปเพื่อได้กำไรไง มันก็เหมือนนิวตันนะครับ ก็ ผลสุดท้ายครับถ้าใครไปไล่ราคาหุ้นไปซื้อหุ้นที่ดอยไปซื้อตอนราคาสูงๆนะครับก็ไม่ว่าคุณจะฉลาดแค่ไหนนะครับคุณเก่งแค่ไหนถ้าคุณหนีไม่ทันนะ
วิธีแก้ไขเรามีไหม
คือต้องเข้าใจอะครับทีนี้ ถ้า ยุคหลังๆนะครับหลังจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ300ปีที่แล้วนะ
300 ปีค่ะศตวรรษที่17ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวัน
ก็หมายความว่าโลกแห่งการลงทุนนะคะความอารมณ์ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยปีกี่พันปี
ครับ
มันก็ยังเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ซ้ำแล้วซ้ำ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ
ใช่เพราะว่ามันคือมนุษย์ไงเพราะเราคือมนุษย์นะครับ
ค่ะค่ะ
นิวตันก่อความผิดพลาดนี้นะครับแล้วก็มีคนบันทึกไว้พูดกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเหตุการณ์นี้ก็ยังแก้ไม่ได้เลย
เป็นเรื่องที่ยังมีอยู่ในวงการ
ยังเกิดขึ้นคือนิวตันมันคือเม่าน้อย
อ่า
นะครับซึ่งเม่าน้อยนะครับก็ยังคงอยู่ในวงการนะทีนี้
แย่
มีพวกฝรั่งนะครับพวกตะวันตกเขาพยายามที่จะอธิบาย
เหตุการณ์
เรื่องของ cycle of emotion นะครับถูกไหมว่าราคาที่มันขึ้นสูงมันเฟดมันขึ้นสูงเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
ทำไมหุ้นที่มันจากต่ำๆค่อยๆขึ้นแล้วพอเริ่มมีกระชากคนเริ่มเข้ามานะครับแล้วคนเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วทำให้ราคาขึ้นสูงมากๆราคาพีคมากๆนะครับมันเกิดภาวะฟองสบู่แล้วฟองสบู่แตก
กระชาก อืม ค่ะ ให้เห็นวงจร
เห็นวงจรนะครับมันคือ
หุ้นแต่ละตัว
cycle of emotion นะครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นวิธีแก้ก็คือต้องเข้าใจวงจรนะคะ
เข้าใจวงจรครับ
อ่า
ทีนี้มันมีภาพหนึ่งนะครับ
อ่าไปดูภาพนะคะ
ภาพหนึ่งนะครับมันเป็นลักษณะของ behavior นะครับ
ค่ะ
มันเป็น market emotion นะครับเส้นสีแดงๆมันก็คือราคาสินค้าทุกอย่างในโลกที่มนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้อง
อ่า
อย่างเมื่อกี้นะครับบริษัทเซาซีเนี่ย มันขึ้นแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ตอนช่วงแรกๆนะครับตอนช่วงที่นิวตันเข้าไป ผมกลับไปให้ดูตรงนี้นะเนี่ย
คล้ายกันเลยเนาะอืม
เหมือนกันเลยนะครับมันเป็น cycle เดียวกันเลยครับของภาวะฟองสบู่
วงจร อืม
ทุกอย่างที่มันเป็นฟองสบู่นะครับที่เกิดวิกฤตอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น index ของเราเมื่อปีต้มยำกุ้งอ่ะ
40
ปี 40 นะครับมันก็เป็นลักษณะนี้คือขึ้นมาแรงๆแล้วก็ตกลงแรงๆภายในไม่กี่ปี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในช่วงแรกๆนะครับตอนที่นิวตันไปซื้อนะ
ค่ะ
ราคาเซาซีมันก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับช่วง phase เนี้ยนะครับคือในรูปเนี้ย cycle เนี้ยนะมันแบ่งเป็น4 phase นะครับ phase แรกก็คือ
ค่ะ
stealth phase นะครับ stealth phase เนี่ยมันก็คือเหมือนกับแอบอะ
ค่ะ
stealth in แอบขึ้น
ค่ะ
แอบขึ้นค่อยๆขึ้น stealth phase
เออคนมองทางจะไม่ถูกก็จะรวย
ถ้าเก็บตรงนี้นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือตอนแอบขึ้นเนี่ย
อืมอืม เก็บนานขนาดไหนอ่ะเออ
คนที่เก็บนะครับคือพวก smart money
อ๋อฉลาด
คนฉลาด
บริหารเงิน
นิวตันไงนิวตันเก็บตรง stealth phase ก็คือตอนแอบขึ้น
เป็นทางธุรกิจแล้วล่ะ
ตอนแอบขึ้นนะครับ
ค่ะ
ราคาต่ำเตี้ยติดดินไม่มีใครสนใจเขาเก็บตอนต่ำๆแต่ว่าตรง
อืม อืม
phase นี้นะครับราคามันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ
นาน อืม อดทนนาน
phase ที่2ครับ awareness phase นะครับก็คือ phase ที่มีคนตระหนักมีคนแบบคิดอ่ะ
อืมคิดได้
ใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้เหตุใช้ผลในการซื้อหุ้น
เยอะขึ้น
phase นี้นะครับคนที่เข้ามาก็จะเป็นพวกสถาบันนะครับ fund manager VI
ค่ะ อืม ผู้ลงทุนยอมเลย
คนที่ลงทุนแบบมีเหตุมีผลนะครับ phase นี้นะครับงั้น
อืม ค่ะ
ราคาขึ้นสูงอีกขึ้นสูงอีกนะครับ
อืมถือไปถือไป
แต่ก็ค่อยๆขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับคือขึ้นด้วยเหตุด้วยผล
ค่ะ แล้วมาก็
นะครับ ใน phase นี้นะครับมันก็จะมีการ first sell off ก็คือ
เออขายทำไม
take profit นะครับแล้วก็จะมีพวก bear trap bear trap นี่ก็คือกับดักของคนที่ยังคิดว่า
คือ ได้อยู่
มันไม่ขึ้นละ
ค่ะ
ก็คือคนที่คิดว่าไม่ขึ้นแต่ว่าซื้ออยู่ก็จะขายไงเพราะว่าเห็นราคามันขึ้นมาตลอด
อ๋อมันเริ่มย่อแล้วเออ
นี่พอขายไปครับขายไปมันไม่ทำจุดต่ำไงมันเป็น
ค่ะ
bear trap ไงมันเป็นกับดักของคนที่คิดว่าไม่ขึ้นแล้วแล้วขาย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่พอขายปุ๊บราคามันก็ดันขึ้นขึ้นไม่หยุดเลยแต่ค่อยๆขึ้นนะครับ phase นี้นะครับ awareness phase เนี่ยนะครับ
เออเออ ค่ะ เออ แต่ตรงนี้แยกเวลาไม่นานนะเป็น
phase นี้ก็นานครับ
ไม่ไม่หนึ่งหนึ่งไอ้ตรงไปถึง
นะครับ หนึ่งไป
bear trap เออใช่ใช่ใช่
สองนะครับอันนี้ก็กินเวลานานเพราะว่าตลอดเวลานะครับตั้งแต่ stealth phase แล้วก็
ใช่ใช่ ขึ้นไป
awareness phase เนี่ยขึ้นด้วยเหตุด้วยผลค่อยๆขึ้นนะครับงั้น
อ่ะ
phase นี้แหละครับคือ phase ที่นิวตันถือ
อืมอืม
นิวตันซื้อ phase แรกแล้วก็ถือไป
มาขายตรง bear trap แล้วเมื่อไหร่
อาจจะขาย ตรง bear trap หรือขายตรงจุดเริ่มแรกของ
อืม มันพุบขึ้นไป
mania
เออแม่เนี่ย
phase นะครับ phase เนี้ยลักษณะนะครับก็คือสื่อให้ความสนใจละ
ข่าวเริ่มออกมาแล้ว
ข่าวเริ่มออกมาแล้วนะครับ คนนักลงทุนกระตือรือร้นมาก
โอ้โหวันนี้นะโอ้ยมีอะไรเยอะเฮ้ยกำไรเยอะ
ครับ
ตัวนี้กำไรออกมา
ใช่ enthusiasm เนี่ยก็คือกระตือรือร้นสนใจกับข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
phase mania phase เนี่ยมันจะเป็น topic ละวงกว้างมากนะครับ
ค่ะ
หลังจาก enthusiasm นะครับ มันก็จะคือคนกระตือรือร้นสนใจเนี่ย มันก็จะโลภละคนหลังจากนั้นก็จะโลภคือคนโลภแล้วว่าเฮ้ยหุ้นตัวเนี้ยมันจะขึ้นสูงนะครับดังนั้น
ค่ะ
phase ตรงเนี้ยครับคือนิวตันไปนิวตันไปแล้วนิวตันขายไปแล้วเพราะมันขึ้นแรงตั้งแต่เนี่ยครับ
อืม
media attention ละ แต่เพื่อนของนิวตันเข้ามาซื้อตรงนี้ครับ
ค่ะ
เข้ามาซื้อด้วยความโลภนะครับ
อืม
นั้นเพื่อนของนิวตันจะได้ตรงนี้มันขึ้นเร็วไง ตรงเนี้ย phase เนี้ยครับเพราะมันเป็นอะไรเพราะมันเป็น topic ไง สื่อให้ความสนใจนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่กระตือรือร้นสนใจแล้ว เพราะถูกบิวด้วยสื่อนะครับ แล้วถูกบิวด้วยความโลภราคาพุ่งสูงขึ้นนะครับ
อืม
phase นี้ราคาจะพุ่งสูงขึ้นเยอะมากๆเพราะเป็น topic แล้วนะครับ
ค่ะ
มาถึงช็อต delusion นะครับ delusion ก็คือความเข้าใจแบบผิดๆนะครับ ก็คือ อาจจะ หุ้นจะขึ้นไม่หยุดราคาจะขึ้นไปสูงสูงครับ
คือพอท่านพี่มีพี่เหมือนพี่รวยอ่ะโอ้โหมา50โอ้โห 60โอ้โห 70 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะรวยแล้วจากหุ้นตัวเนี้ยนะครับ
ถือมา50 บาท
ใช่
อ่า
พอทุกอย่างมันครบไงคือมีความโลภมีความเข้าใจที่ผิดๆหุ้นจะไม่ลงอีกแล้วหุ้นจะขึ้นไปตลอดอะไรเงี้ย
มันรวยมั่งคั่งไง
โอ้โห มั่งคั่งคนเข้ามาชุลมุนนะครับตอนนี้ครับเม่าน้อย
อืม ค่ะ
อยู่เต็มละนะครับจนไปสุดท้ายนะครับ
อ่า ค่ะ
New Paradigm
ไปดูซินิว พาราดอย
New Paradigm นี่คือสุดปลายเลยนะ New Paradigm ก็คือพวกเวลาเกิดไอดอลนักลงทุนต่างๆ
โอ้เศรษฐี เสียนั่นโอ้โหรวยจากหุ้นตัวนี้
ใช่ใช่ ถ้าย้อนกลับไปที่นิวตันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปที่นิวตัน
นะหลงไปไป ต่อ
ใช่ ถ้าย้อนกลับไปนะตรง
นิวตัน
New Paradigm นิวตันยังซื้อเลยนิวตันยังกลับเข้าซื้อเลยดูไหม
ก็เห็นไหม ระดับอัจฉริยะยังซื้อเลย
ยังซื้อเลยนะครับ ที่ราคายอดดอยนะครับ
อ่า
ตรงนั้นแหละครับ คือจุดแบบจุดที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า
อืมอืม
มันเป็นจุดดอยไงทุกคนเข้ามาอยู่แล้ว มีไอดอลนักลงทุนแล้ว
มีไอ้เจ้าหนึ่งถืออยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
บ้านเราบ้านเรา ประมาณนี้แล้วไงต่อ
นั่นแหละครับนั่นก็คือดอยครับ เพราะหลังจากนั้นครับ มันจบมันหมายความว่ามันได้จบ mania phase แล้ว มันกำลังเข้าสู่ blow off phase blow off phase ก็คือ phase ที่มันระเบิดออกแตกฟองสบู่แตก
โอ้แตกฟองฟูแตก
ครับซึ่ง phase เนี้ยครับ
ตุ่ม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 แล้วนี่แล้วหน้าตายกันเป็นหมื่น
แค่ phase เดียว ใช่ แค่ phase เดียวนะครับสาม phase ที่ขึ้นมา แต่ blow off phase แค่ phase เดียวทำให้ราคาตกกลับมาที่เดิมเลยแหละ
ตายอย่างเขียด
มันก็จะเป็น deny deny ก็คือปฏิเสธการลง เวลาลงนะครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อย่อมาเฮ้ยรับตลอดเลยนะ
อ่า
คนที่เชื่อคนที่ยังยึดติดว่าเฮ้ยแล้ว
สินค้ามันขายดีเข้าซีซั่น
ใช่ใช่ก็
ประมาณ
deny ปฏิเสธการที่ลง ตอนลงเริ่มแรกนะปฏิเสธตลอดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็กลับขึ้น
ค่ะ
นะครับนั้นก็ซื้อตลอดนอนๆก็จะซื้อตลอดทางนะครับพอเป็น bull trap bull trap ก็คือเฮ้ยจุดนี้แหละคือจุดต่ำสุดของการลงรอบนี้แล้วแล้วจะกลับขึ้นนะครับ
อ่า
มันก็จะเป็นกับดักของคนที่คิดว่ามันจะขึ้นต่อกระโดดเข้ามาซื้อนะครับแต่ราคาโอเคราคามันดี
ค่ะ
rebound rebound ขึ้นมา มันก็จะเป็น return to normal ก็คือคนก็จะคิดว่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับเราจะ
ค่ะ
bull trap นะไล่ราคาขึ้นมา
ดันแล้วนะ
ดันแล้วน่าจะทำ new high ต่อนะครับ แต่พอมี return to normal นะครับ คือคนคิดว่ามันจะกลับไป high เดิม new high นะครับ
เข้ามาอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เข้ามาอีกนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว
ตอนละ volume เยอะ
ครับ ก็ลงต่อนะครับ พอลงต่อแค่นั้นนะครับ พอทำจุดต่ำสุดนะครับ มันก็จะเริ่มเกิดความกลัวมี fear ละ
ฟีเวอร์
พอเกิดความ
กระโดดหนี
ใช่เกิดความกลัวนะครับ ราคาลงมาแรงๆลงมาแรงมากเลยนะครับ
เปิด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 ไม่เอาไม่ชอบ
capitulation ก็คือคนแบบถอดใจละ คนถอดใจละยอมจำนนละ
เจ๊งก็เจ๊งกับมันเจ็บก็เจ็บกับมัน
ยอมจำนน
เหมือนพากหนังขายยาเลยอ่ะต่อ
<laughs> พอยอมจำนนครับก็ขายนะครับขายมาตลอดทางจน มาถึง despair นะครับ
อืม
ก็คือ จำนนสิ้นหวังยอมแพ้
อืม
พ่ายแพ้ไปนะครับ phase นี้นะครับกินเวลาแค่
สามเหลี่ยมเห็นไหม
สั้นๆครับแป๊บเดียวครับลงมานอนกองพื้นอยู่แบบนี้นะครับ
ถ้าเพ่นไม่ทันก็ตายอย่างเขียดใช่ไหม
ใช่ครับก็ ถ้าเป็น wave นะมันก็เหมือน A B C นะครับ
ซีลึกเลย
ใช่จริงๆมันเป็น cycle นะครับ cycle ของราคาจริงๆเรื่องนี้นะผมกะจะเอาไว้เรื่องสุดท้ายเลยเพราะว่ารู้ wave ก่อนรู้วิธีนับ wave ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูว่าเฮ้ยมันเอา
อืม
wave มามันจะเป็นตัวช่วยอะ behavior พวกนี้นะครับพวก market emotion เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยทำให้เรานับ wave ได้แม่นขึ้น ว่าเราจะรู้ emotion
ของตลาด
ของตลาดนี่ครับก็ ให้ดูแล้วกันครับให้ดูนะครับว่าพอมาผสมกับ wave เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3ขึ้น4ขึ้น5 A B C
อ่า
นะครับเอา market emotion มาผสมกับ Elliott Wave นะครับมันก็ช่วยคืออันนี้คือวิชาสุดท้ายเลยนะ
โอ้
ครับแล้วพอดีพี่ตู่เขามาพูดก่อนไงผมก็อัพอินเทนก็
เจ๋งเลย พอดีมีเรื่องพี่ม่อนมาก่อน
<laughs> นะครับอ่ะให้ดูตัวอย่าง
ค่ะ
แบบเร็วๆเลยนะครับให้ดูตัวอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า อืม
GL สมมติ
เอาไปดูหุ้น GL กราฟนะ
GL ก็
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ GL
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับGL ก็สามารถเอา Market Emotion นะครับ เรายังไม่ได้พูดถึง Elliott Wave นะ
อืม
เอา Market Emotion มาตอบได้ว่าเอ้ย GL เนี่ยลักษณะการขึ้นนะครับเป็นยังไงนะครับ ผมอ่าน
อันนี้ของ GL กราฟ GL
กราฟ GL ครับกราฟ GL ตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นเลยนะครับ
อ๋อโอเค
ตั้งแต่ปี 2012 เลยนะครับ cycle ของ GL เนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2012 นะที่ราคาอยู่แถว 5 บาทนะครับ มันก็จะเป็น phase แรก stealth phase นะครับ ราคาค่อยๆ take off ค่อยๆ เริ่มขึ้นนะครับ คนที่เข้ามาซื้อก็คือพวก smart money
สวัสดีครับ จาก Business Line Life ครับ
นะครับพอเป็น awareness phase นะครับ
ครับขออนุญาตตัด สัญญาณนะครับ วันนี้ไม่ทราบที่ตลาด
ราคาก็เริ่มทำ new high อย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณไม่ผมครับ
แต่ว่า
สวัสดีครับพี่ต่อขออนุญาตเลยครับ
ตอนช่วงนี้อาจจะมีพวก VI นะครับนักลงทุนที่ใช้เหตุใช้ผลนะครับ ประเมินมูลค่าเข้ามาซื้อว่าเอ้ยกำไรจะเติบโตนะครับ มันก็จะเข้าสู่ phase นี้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่วง sell off นิดหน่อยนะครับ มี bear trap นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ราคาทำ new high นะครับพอเข้าสู่ mania phase นะครับ ก็จะเป็นสื่อเริ่มให้ความสนใจหุ้น GL ละ ราคาก็ new high ขึ้นเรื่อยๆ ราคาจะ ขึ้นด้วยความเร่งละนะครับหุ้น GL ขึ้นด้วยความเร่งละเพราะว่า media attention เนี่ยคือสื่อให้ความสนใจนะครับนักลงทุนกระตือรือร้นสนใจเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆพี่ว่าสังเกต volume จะสูงจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมันเป็น
เออมาเรื่อยๆค่ะ
phase ของ Public อะ Public เข้ามาสนใจ คนจำนวนมากเข้ามาสนใจนะครับ ไล่ราคาขึ้นเรื่อยๆเกิด
40 50 60
ใช่ขึ้นตั้งแต่ phase นี้นะครับ ขึ้นตั้งแต่ 10บาททั้งที่
15 บาทเออ
phase ที่มันเป็น stealth phase กับ awareness phase นะครับ ขึ้นจาก 5 บาทไป 10 บาทเนี่ย กินเวลาแบบ 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีเลยนะครับ2 phase เนี่ยนะครับแต่ phase ที่เป็น mania phase เนี่ยกินเวลาแค่ 2 ปี ขึ้นจาก 10 บาทขึ้นไป 70 บาท 10 บาทขึ้นไป 70 บาทนะครับ เพราะขึ้นด้วย Public ไง นะครับ
ค่ะ
คนให้ความสนใจสื่อให้ความสนใจนะครับ มีความโลภ มีความเข้าใจผิดๆนะครับ delusion ว่าหุ้น GL จะโตไม่หยุด จะขยายไม่หยุดตอนนี้ก็จับข่าวที่ขยายไปต่างประเทศนะครับ ไปโอ้เยอะมากนะครับนั้นมันก็เลยมีความเข้าใจผิดๆเหมือนแบบ มีกลุ่ม VI มีกลุ่มนักลงทุนที่คนยอมรับอะ New Paradigm อะเข้ามาซื้อ
ค่ะ
คนพวกนี้ยังซื้อเลยทำไมเราจะไม่ซื้อ
อืม
นะครับกระโดดพอกระโดดเข้ามาซื้อทุกอย่างครบครับ
ค่ะ
ทุกอย่างครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับ ก็จบครับ พอทุกอย่างพอมาถึง phase ที่เป็น New Paradigm
ค่ะ
นะครับนั้นทุกอย่างก็จบ ราคาหุ้น GL พอเข้าสู่ช่วง blow off phase นะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาช่วงสั้นๆครับ ไม่กี่เดือน
อืม
นะครับ2-3 เดือน ราคาจาก 70 บาทลงมา 15 บาท
ค่ะ
แถว20 บาทนะครับ ก็ลงแบบ deny ช่วงแรกนะครับ คือคนไม่เชื่อราคาก็แกว่งอยู่ข้างบนนิดหน่อย
เออ ค่ะ
คนไม่เชื่อว่าลงนะครับ
ตาย
ก็ซื้อจากลงมาจาก 70 มา 60 ก็ยัง deny อยู่ก็ซื้อสะสมซื้อสะสมนะครับ
ค่ะ
มีเด้งขึ้นมา 65 นะครับ เป็น bull trap นะครับ คิดว่าจะเป็น return to normal ละกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ
อืม
แต่สุดท้ายก็ลง พอลงหลุด 50 มี fear ละ
อืม
พอ fear ปุ๊บ capitulation นะครับ ก็คือยอมสิ้นหวังละนะครับยอมจำนนยอมแพ้ละก็
เจ็บปวดรวดร้าว
ขายออกมานะครับ จน
ตาย
สิ้นหวัง
อืม
จบนะครับก็จบ cycle ของ Market Emotion นะครับสำหรับ GL นี่ยังไม่พูดถึงยังไม่เอา
เออ
Elliott Wave มานับด้วยเลยนะ
แค่ยกตัวอย่างเนาะ
เอาแค่ Market Emotion เข้ามานะครับก็
เมื่อ 300 ปีที่แล้วกับเนี่ยปัจจุบัน
ยังเกิดซ้ำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ GL
เออ ค่ะอ่า
ไม่ว่าจะเป็นโอ้หลายหลายตัวครับหลายตัวมากหลายตัวมากนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งมีเยอะ
อืม อ่า อ่า ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ว่าใครนะฮะถ้าเราทะลุใจของเราได้นะคุณต้องเราก็ชนะแล้วก็ประสบความสำเร็จทีนี้ถ้าหากนักลงทุนมัวแต่ไปโทษนักวิเคราะห์
ครับ ใช่ใช่ ครับ
คุณต้องต้องบอกดีๆคุณต้องต้องบอกให้ถูกอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
มันไม่ใช่เลยนะฮะนักลงทุนค่ะก็เราต้องเติมเต็มความรู้กับความอยากของเรา
คือ คือใช่
นักวิเคราะห์เขาก็พูดหลักเกณฑ์หลักการวิชาการ
ใช่
ข้อมูลที่เขามีมาเอามาให้เรา แต่การกลั่นกรองการตัดสินใจก็อยู่ที่นักลงทุน
อยู่ที่เรานะครับเพราะว่าเอาให้เก่งให้ตายเลยนะเป็น genius นะครับก็เป็นได้แค่นิวตัน
อ่า ค่ะ อ่า ถ้าเรายังมีอารมณ์
<laughs> ถูกไหม
นักวิเคราะห์เก่งมากมายอย่างต้องเลยนะถ้าพลาดก็ไม่สามารถจะรวยได้
อ่า นิวตันยังเจ๊งเลย ครับ ใช่ใช่ครับใช่เราต้องชนะใจเอง
ไม่เป็นไร นะจ๊ะวิธีการติดตามนักวิเคราะห์เวลาหม้อน้อยอย่างเราไม่ต้องไปเหวี่ยงชาวบ้านเขาอะก็คือหนึ่งฟังเขาใช่ไม่ใช่จะเชื่อเขาหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
ใจเราเอ้ยเอากับมันตอนนี้ราคามันแพงหรือเปล่าไหนเออถ้ามันแพงแบบว่าเพื่อนเพื่อนนิวตันมันเอาเพราะเหตุผลไหนก็ต้องประสบการณ์ของคนนั้นความรู้ของคนนั้นแหละ
ครับผมใช่
นะ เราไม่สามารถที่จะไป คุณรู้ได้เท่าเราหรือเราไม่รู้เท่าคุณได้
ครับใช่
นะ ก็ต้องขออนุญาตนะเราก็ต้องยกระดับความรู้ความเข้าใจในวิธีการติดตามกันนะ เดี๋ยวมีข้อมูลอื่นๆเยอะใช่ไหมคุณต้องในช่วงต่อไปอ่ะ
เยอะครับ
พี่จะได้รอคุณต้องมา
ครับผมเยอะ
อธิบายเอาความรู้ให้พี่ได้ไต่เต้า
ครับ เดี๋ยวเรากลับไปเรียน Elliott Wave อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
<laughs> อันนี้คือแบบเอาบทสุดท้ายเข้ามาพูดก่อนเลยนะครับ
ดีดีค่ะ อ่ะดีดีแต่ก็แบบเปิดหูเปิดตากันได้นะแต่หลายท่านก็เปิดหูเปิดตาแต่ไม่เปิดใจเลย
ครับ เปิดใจหน่อยนึงนะครับ
อืม อืมฮะฮะได้เดี๋ยวช่วงต่อไปแล้วก็ไป FM 97เดี๋ยวดูคุณต้องพูดถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงหน้ากันนะช่วงนี้นะคะเราต้องลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ